กี่ไปกี่บอส ข้างบนเนี่ยของห้องหมดครับมีตุ๊กแกหรือเปล่าดูสิ คนหลวงบ้านประกาศเลยห้ามเสียงดังสายฟ้อนนักขนาดให้ เขาเรียกไข่อะไรนะ
ไข่ปลา
ทำให้เธอหน่อยวะมาเริ่มจืดยังนี่ ฮะ เฮ้ย มาตัวเอ็น้ำเลี้ยวเบย ดูชื่อหน่อยป้าตังเหีย100ก็นี่อ่ะมานี่เร็ว นี่นี่ มาเมื่อกี้ติ้ม มีคนรถจักรเอาเลยใส่เลย
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนห้วยแก้ว
นี่กะ
ขึ้นไปแฮม
สูงขนาดต้อม ตะกี้นะคะ
เนี่ย
บ้านแม่กำปองเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
เนี่ยก็ถือแล้วก็นี่ก็
แถวตลาด ตอนกลางคืนน่าจะสวยหมูกระทะ หมูกระทะ นี่พี่ร้านข้าวซอยร้านข้าวซอยเนี่ย นี่แหละร้านข้าวซอย เบียร์วุ้นข้าวซอยไก่น่องไก่ นี่ไงร้านหมูกระทะข้างบนร้านหมูกระทะชั้นสอง
นี่ที่พักอยู่ไหนได้เลยนี่
ไปแฮม
อย่างลงไปปุ่นลูกกาเบิ้น
อีก 200 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ย่างลงไปนะคะ ย่างถ้าไม่ย่างก็ขี่รถสาวบาท
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จอดรถไหนนี่
ถ้าเนาะหน้ารถกับบ้านนะ ไปตีเขียนเขาบอกห้องพักนะเดี๋ยวเขาจะสอนเรียบเลย
จอดในนี่ก่ะ
เออเดี๋ยวถามเขาก่อนค่ะขอล็อกกินสวัสดีค่ะ
ที่นี่เหรอคะ
จองไว้เจ้า
มากี่คันนะคะ
คันเดียว
คันเดียว
คันเดียวเข้าในซ่องได้เลยนะคะ
จองไว้นี่ก่ะ จอดไหน
ห้องที่อยู่ห้องฝั่งโน้นนะครับพี่ห้องที่อยู่ตรงที่มอไซค์อะครับ
มอไซค์ก็ไป
เดี๋ยวไปจอดตรงนั้นจะใกล้กว่าเนาะ
อ๋อจอดข้างนอกนี่เลยกะ
ครับผม ตามน้องออกไปเลยครับ
ยาวชิดเกินให้ไปหล่นเปิดตูมได้นะเฮ้ย กี่ไปกี่บอส โอ้ยฉันกีด ฮาล่ะ เนี่ย แต่บรรยากาศ ห้องไหนห้องบนนี่กะ เดี๋ยวนี้ เธอไปเที่ยวไหนนะ แม่กำปองใช่ไหมใช่จ้ะกับเอ๊ มาเที่ยวไหนนะแม่กำปองจ้า รองเท้ากะ รองเท้าไว้ตรงนี้ นันยาง <laughs> เอาไว้ตรงไหนนะ เอ๊ะไว้ตรงไหน โอเคโอ้เธอดูน้ำตกสิโอ้โหสวยจังเลยสวยไหม
หนูอยากว่ายน้ำตก
อ๋อจะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนไปดูห้องนอนก่อน
โอเค
ไปพอห้องนอนก่อนไป อ๋อเธอดูน้ำตกสิดูน้ำตกสิ โอ้ สวยจังเลย
พี่คะ แม่ที่นอนเราไปไหน แม่ที่นอนเราไปไหน
อันนี้ห้องนอนเฮากะ อินเตอร์ ห้องนอนอินเตอร์จ้า ข้างบนสุดเลย รีวิวห้องนอนหน่อยแค่นั้นแหละ มีตุ๊กตัว มีตุ๊กแกหรือเปล่าดูสิ มันตก กว้างขนาดไหน ห้องนอนห้องไหนบนตีเนี่ยกะ
น้องข้างล่างอะ
ข้างบนนี่ของห้องหมดกะ
ฮะ
ข้างบนนี่ของห้องหมดกะ ห้องนี่มันกว้างมันกว้างบอลป่ะ
ก็ได้ห้องจองห้องสุดท้ายเหลือห้องเดียว
สดชื่นมาก
สดชื่นมากเลยเหรอ ลงไปเล่นน้ำได้นะ
ดูดิ เด้อที่นี่ที่ไหน
ที่ทะเล
ไหนอะ
ฮะทะเลเฮ้ยว่าไปเลย
แม่กำปอง
พูดสิ
แม่อะไรนะ แม่กำปอง
ดูห้องนอนไป ดู ห้องนอนเตอสิเตอจะนอนตรงไหนหน้าดูสิ ดูห้องนอนสิเตอจะนอนตรงไหน
วิ่งแรงนะมีคนอยู่ข้างล่างนะ
เตอนอนตรงไหนจ้า
มากับตอมนะ
นอนกับเอฟ
ตอม
ไม่
นอนตรงนี้ได้ไหมนอนตรงไหน
เตอนอนไหนเตอดูสิ
อันนั้นมันบ้านแมว
เป็นโรงเว้ย ห้องพักกว้างมากเลย คนละ600 บาท โอเคราคาโอเคครับผม คืนนี้ไปเที่ยวที่ไหนแนะนำดูสิ
พี่เนยไปเที่ยวตลาดใช่ไหม
ไปเที่ยวไหนไปโอกาสคืนนี้โอกาสไหนนะ
ตลาดแม่กำปอง
มีอะไรขาย
มีขนมน้อยเตอขาย
ซื้อขนมไหมก่อนสิ ซื้อขนมไหม ขณะนี้เราเดินไปเที่ยวตลาดแม่กำปอง ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้วจ้า วัยรุ่น นี่นี่
อ๋อมันนี่ก็ดูแบบปลาหมึกเจ้า
หมึกย่าง เจอไหน
นี่
ก็ปหลวงบ้านประกาศเลยห้ามเสียงดัง น้ำกันนะกะ
อีกอะโมคณะ
นี่ก็ตลาด
ตอนแรกจองอันนี้แล้วมันเต็ม
ซอกกินข้าวร้านอย่างนี้ นี่ข้าวซอยนี่ เธออยากกินอะไรนะ โอ้ปลาหมึกอย่าเสี่ยงเหรอ
เข้า
ตก ฮะน้ำใสได้ใสว่ะ เนาะ ได้นะ
ขนมเหรอเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อเดี๋ยวค่อยกลับมา
น่าจะกินแล้วกี่เต๋อนะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวก็มากิน
กินข้าวก่อนเดี๋ยว
กินข้าวกัน
ฮะ
มันบางหมูกระทะ ขายค้อนนักขนาดให้ หยังเหลือนี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เคลือบนม
ของกินเมือง
ก๋วยเตี๋ยวมีนะ นมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะเนาะไป
เงี้ยวกะ
กินห้องต้องน้ำเดี๋ยวไปกินหมูกระทะอ่ะ
อ๋อ
น้ำเงี้ยวไหมครับ
มีเจ้า
จัดน้ำเงี้ยวพิเศษ บรรยากาศดีเธอนั่งไหน เอาน้ำเงี้ยวว่าตเอาน้ำเงี้ยวอย่า ต้องกินปีกไก่ทอดไปกินน้ำเงี้ยวคุณเตอดูน้ำตกสิ โอ้โห เย็นสบายขนาดนี้
สะอาดเอี่ยมเอี่ยม
ยุงจะกัดไหมเอ่ย ยุงจะกัดเธอไหม ขอโทษเหลือแต่ซาก เหลือแต่ซาก กินข้าวอิ่มแล้วอินเตอร์ไปเที่ยวไหนต่อ เธอไปเที่ยวไหนต่อจ้า
อะไรอ่ะ
ของเล่นอย่านะอย่า
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวเราก็เดินกลับ
ของเล่นนะอย่าของกินแล้วอีเตอร์นะ ไล่อย่างมันนักขนาดเนาะ ต้องกินข้าวขนมจีนบ่ กินหมูท่าเดียว
เดี๋ยวซื้อของกินไป
ไม่ค่าคือกันนะ หมูปิ้ง เอาไหน
ไข่ปาล์มไข่แบง
โอ้รถ
อะไร20เอาสองอัน ไส้อั่วสอง
ใครอย่างก็นี่ไข่ปลาไหมครับ
ปลา
คนห้องใครอย่างก็น้องนี่
ฮะ
มันเรียกไข่อะไรนะ
ไข่ปลา
ไข่ปลาม
ไข่เฉยๆค่ะเราเอามาปิ้ง
เอาปิ้งเนี่ยครับ อ๋อ ปิ้งข้างในนี่
ค่ะ
ข้าราตีมากข้าวโพดบอกข้าวโพดเหรอ
80 90 บาทค่ะ ลุงไหมคะ
อ๋อเอาเลย เจ้านี่ เจ้านี่นายทำอะไร จอนนี่ มาทำอะไรตรงนี้ นายมาทำอะไรตรงนี้ จอนนี่
เจี๊ยบเลี้ยงหมา หมาใครไม่รู้
มาตีล่าเนาะเคลื่อนสามตัวต้องมาน้อยอ่ะน้องเก่าอ่ะจากงามอ่ะ ครับน้องเพื่อนไหนวะ ต้อม เมี่ยง
อ้าวกินนึกว่าจิ๊บ หา
อันนี้ของหนู
ไม่ของหนูเหรอ
ลอยเสา
3 ชิ้น 100อ่ะพี่เอา 3 ชิ้น 100
บรรยากาศยามเย็นแม่กำปอง โซนี่จอนนี่ พวกนายไปไหนมาจอนนี่ มาอีกแล้ว มาหม้อเบอร์เฮ้ย กี่ข้าวกี้นี่ กี่ข้าวกี้นี่ เธอกินไอติมมั้ย เธอจะกินไอติมอีกแล้ว กินสู้ตัง ไอติมกะทิ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโคน
ไอติมกะทิ10 บาทว่ะ เจอไอติมอย่าง
เออ
ไอติมอะไร
ช็อกโกแลต
ดูสิ
ช็อกโกแลตหมดเอาสีขาวเอาวานิลา
ช็อกโกแลตหมดว่ะ
วานิลาก็ได้ค่ะ กินให้หมดนะ
มา
ได้กินขนมหรือเปล่า
มันจืดมันยังนี่มามันจืดยังนี่ เจ้านี่ นายชื่ออะไร กินจืดด้วย มาตัวเองน้ำเลี้ยวเบย นำทางเหมือนกัน
แม่ แม่คะ หมาจะจิ้มไอติมอ่ะ
ยกสูงยกสูง ไปเราไปที่พักกัน มันมืดแล้วจ้า มันมืดแล้วเราไปที่บ้านกันนะ
หาย
เราไปที่บ้าน มืด เราไปไหนไปเลยแล้วเว้ย
หนูมา เอาอ่ะ
ขนมอะไรอ่ะ เอาไปดูหนม เขาน่าจะเดินไปถึงนู้นเลยนะ มันก็ขนมตลอดทางอ่ะ
แม่อันเนี้ย
อะไรเหรอเอาไหนอ่ะ
ไหน
แม่ อันนี้
สีแดงเหรอ สีแดงเหรอ
ไม่ใช่อันนี้
เด็ดอันนี้เหรอ
เดี๋ยวเคี้ยวว่าวดิจ้ะเดี๋ยวเคี้ยวว่าวอย่างเงี้ย ดูฟันข้างหน้าสิดูฟันยิ้มฟันนี้ยิ้ม
เจ้าใส่
เคี้ยวข้างบนนะ ดูแมวสิ
เดี๋ยวมาใหม่นะ
มาใหม่นะ มือก็กำแมวไอติมก็ลีดีเลีย
ที่ไหน
เบียร์ใส่คลาสสิก เบียร์วุ่น
หมูกระทะหมูกระทะ
หมูฮะ เก้าเบอร์เฟืองนี่ว่ะต้อม ดูคลิปหน่อยป้าตังเฮีย100โอเคโอ้ไม่ใช่งั้นนะมานี่มานี่มานี่ดูเฮียเบอร์กันเอออุ้ย
เดี๋ยวตัวจะกินกะกินเลย
ยุ่ง ไปกินเฮียเนี่ย ดึงเคี้ยว
แม่คะ
ขา
หนูเอาช็อกโกแลต
ตัวนี้ยังมันกินมันเสี่ยงเลยเนี่ย ตัวนี้เอ้ยมานี่เร็ว
มึงใครเนี่ย
มามานี่ พวกหมาน้อย มานะ มานี่เร็วเอา มานี่มานี่ เออมานี่เร็ว นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มานี่แล้วนี่นี่อ่ะ เออ มานี่ตัวนี้ อ่ะ
เราก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปเนี้ย
อ่ะ เออบ่ได้กินนะเบย กว่าหายนะมันนี่ เอานี่แล้ว เออ เนี่ยนี่ ไปแดกกับมึง
แต่ร้านนั้นอ่ะดีคือว่าเราไป ไปไม่มีคน
ตีมึงมา เออตีมึงมานะมันกลัวอยู่ กินแล้วกินแล้วเอาเลย เออบักกินไอติม โอ้ยสัตว์เอ้ย มาบักกินไอติม หมดการละแรงละ ไอเตอร์เข้าบ้านหน่อยสิ หลับซาแกงออมซอยจุ นี่ก็ของจริง เธอดูน้ำอะไรตกสิดูสิเนี่ย น้ำดอยอ่ะ น้ำดอยอ่ะเอา เออสิ
ไออินเตอร์กุน
มันมาจากไหนวะ ห้องยำตื้อดิบอก ถึงที่พักแล้วจ้าตรงนี้ไง ถึงที่พักอินเตอร์แล้ว มาจอนนี่ จอนนี่มั้งนี่ก็จอนนี่
มันตามหมู
หมูกระทะมาเสิร์ฟอินเตอร์แล้วจ้าดูสิ
อ้าวน้ำจิ้มอยู่ในรถ
เออเดี๋ยวน้ำจิ้มมาสิ
หมูกระทะใหญ่
เตาเป็นนะคะเว้ย
หมุนอย่างเดียวใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะได้
ถ้ามาเป็นตัวเล็กหนูได้นะคะ
ค่ะ อันแต่กินอะไร กินอะไรคะ
หมูกระทะ
กินที่ไหนเนี่ย
ที่หา
น้ำจิ้มมันบาง
น้ำตกค่ะ
ทางน้ำตก
นี่ต้องมาบังแต่เนื้อข้นรสจัด ติดลกละ โอเค กินหมูกระทะที่แม่กำปอง <laughs> เนื้ออร่อยลองดู
พอแล้วน้อยเตยเยอะนี่อันนี้ไว้ปิ้งอันนี้ไม่ต้ม
ยังหอมเหมือนเดิม
กระทะมันเต็มอยู่เนาะ
ใส่ปลาเลยอ่ะ
ใส่ปลาเปิ้ลโอ้
ใส่เลยใส่เลย